สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nana's Diary นะคะ เราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิ วันนี้เราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกันค่ะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะของการไปเที่ยวต่างประเทศกัน สาม คนพ่อแม่ลูกนะคะ โดยครั้งนี้นะคะการเดินทางของเรานะเดินทางเป็นระยะเวลา สิบ วันนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคม จนถึงวันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ช่วงนี้เราสามารถเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นได้โดยที่ไม่ต้องตรวจ พี ซี อาร์ แล้วนะคะ เพียงแค่ลง Visit Japan ให้เรียบร้อยก็พอ เดินทางครั้งนี้นะคะ เราเลือกเดินทางกับสายการบิน AirAsia X ค่ะ ขึ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิและไปลงที่สนามบินนาริตะ เนื่องจากเราเดินทางกับเด็กเล็กนะคะ ดังนั้นการเดินทางของเราต้องเผื่อเวลาเพิ่มไว้นิดนึง
สวัสดีค่ะ
สำหรับพ่อแม่ที่มีลูกเล็กและต้องการพาลูกไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่ไหนลูก
ให้ไปก่อน สอง ขวบนะคะ เพราะว่าค่าเดินทางของลูกเนี่ยจะเสียเป็นค่าธรรมเนียมเด็กเล็ก
เราอยู่ไหนคะตอนนี้
แล้วก็ลูกสามารถนั่งบนตักคุณพ่อหรือคุณแม่ได้นะคะ
เอ๊ะปะปี
สวัสดีจ้า
เรากำลังจะไปไหนกันคะ
เรากำลังจะไป
ญี่ปุ่น เย้
นี่เขาเป็นแถว
ค่าเดินทางไปญี่ปุ่นครั้งนี้ของเรานะคะ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้เป็นค่าตั๋วของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็เป็นค่าธรรมเนียมของนานะ เราเลือกซื้อแพ็คสุดคุ้มของ AirAsia กระเป๋าขาไป สอง ใบ ใบละ ยี่สิบ กิโล กระเป๋าขากลับ สอง ใบ ใบละ ยี่สิบ กิโล แต่ว่าเราซื้อน้ำหนักเพิ่ม เพิ่มเป็นคนละ ยี่สิบห้า กิโล พร้อมทั้งอาหารขาไปและขากลับ และประกันการเดินทางของ AirAsia ค่ะ
เมื่อสักครู่นะคะ เราเข้ามาทาง Fast Track ค่ะ เพราะว่าเรามากับเด็กเล็กนะคะ ก็เลยค่อนข้างเร็วนิดนึง ได้รับการบริการดีมากเลย ส่วนตอนนี้นานะนี่ วิ่งสน ดู นานะ go go แล้ว go go ดูทำท่า
เอาแมว เย่เย่
เอารถเข็นไหม
เย่ Go go.
Go go
เย่
ไป ให้ให้ปีไหนเร็ว โอเคไป
หนึ่งสอง เย่เย่
เย่
go go ยายยายยาย นั่นนั่นนั่นนะ นั่นนี้ นั่นนี้
ก่อนจะขึ้นเครื่องนะคะ แนะนำคุณพ่อคุณแม่ให้ลูกเล่นให้เต็มที่นะ ให้เล่นจนเหนื่อยนะคะ ลูกจะได้ขึ้นไปหลับบนเครื่อง จะได้ไม่รบกวนคนอื่นด้วย สำหรับน้องๆนะคะ ที่ขึ้นเครื่องแล้วยังไม่หลับนะคะ คุณพ่อคุณแม่กลัวน้องมีอาการปวดหูเวลาที่เครื่อง take off หรือว่า landing จะให้น้องนะคะ กินนม กินขนม หรือว่าดื่มน้ำดื่มนมก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการขยับขากรรไกร น้องจะได้ไม่ปวดหูเวลาความดันอากาศเปลี่ยนค่ะ ก่อนจะ take off นะคะ พี่แอร์โฮสเตสก็จะเอา belt ของน้องมาให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ belt ของน้องก็จะเกี่ยวกับคุณพ่อหรือคุณแม่ แนะนำคุณพ่อคุณแม่ว่าให้น้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทางนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าจะตกหลุมอากาศเมื่อไหร่ ถ้าเกิดให้ลูกเล่นเต็มที่ที่สนามบินนะคะ พอขึ้นเครื่องบินมาลูกก็จะหลับง่ายค่ะ แล้วก็จะได้ไม่รบกวนคนอื่นด้วย จะบอกว่าที่นั่งของ AirAsia สบายมากนะคะ พื้นที่ legroom คือกว้างมาก แพทสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด แล้วก็ขายาว พื้นที่ legroom ก็คือเหลือ แล้วก็นั่งสบายมาก ไม่อึดอัดเลยค่ะ ถึงเวลากินข้าวแล้วนะคะ พี่แอร์ก็เอาอาหารมาเสิร์ฟช่วงประมาณบ่ายโมง แต่ว่าตอนนั้นนานะยังไม่ตื่น เราก็เลยขอพี่แอร์ว่าอีกหนึ่งชั่วโมงค่อยเสิร์ฟใหม่ อยู่บนเครื่องบินเราก็ต้องหาทุกอย่างนะคะ ทำให้ลูกไม่เบื่อ ไม่ว่าจะเป็นนิทาน สมุดระบายสี สมุดสติกเกอร์ หรือว่าต้องยอมให้ลูกดูการ์ตูนจากในมือถือค่ะ โหลดวิดีโอจากใน YouTube ลงเครื่องเลยนะคะ เพราะว่าการเดินทางค่อนข้างนาน น้องอาจจะเบื่อได้ง่าย ต้องทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้น้องกวนคนอื่นน้อยที่สุด
ท้องฟ้าสวยมากเลยดูสิคะ ว้าว สวยจังเลยเนาะ สวยไหม มาถึงญี่ปุ่นแล้วนะคะ รอเครื่องลงแล้วนะ คิดถึงจังเลย ถึงญี่ปุ่นแล้วค่ะ
ไม่ร้องไห้เลย ไม่งอแงไม่ร้องไห้เสียงดังเลย
ไม่ร้องไห้เลยใช่ เย่เย่กัน เย่ มีงอแงตอนที่ก่อนจะลงนิดนึง เพราะแบบนั่งมานานมากแล้ว
Ladies and gentlemen, please check once again on your seat pocket
เดี๋ยว เรารอทุกคนลงก่อนนะเราค่อยลง
and the overhead compartments for valuable items such as wallet, passport, or electronic
อืม เล่นไปก่อน เล่นไปก่อน
พี่อยู่ของบนให้กัน
devices. Kindly ensure that you have all your belongings with you.
ได้จ้ะ เยี่ย
Thank you.
ท่านผู้มีเกียรติครับ ขอความกรุณาตรวจสอบสัมภาระ
เก่งมาก
กระเป๋าสตางค์ โทรศัพท์มือ
เย้ ตอนนี้ ตอนนี้เราถึงที่ญี่ปุ่นแล้วนะคะ ถึงสนามบินนาริตะ International Airport แล้ว เราลงมาเป็นคนสุดท้ายของเครื่องเลยอ่ะ หัวยุ่งหมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวบอกว่าเหนื่อยมาก และคนนี้ก็เยอะมาก แต่เก่งมากเลยว่า ลูกไม่ร้องไห้เลย
ไม่ร้องเลยไม่โวยวายเลย
แล้วก็
มีแค่งอแงนิดหน่อย
ต่อไปก็จะถึงช่วงการเข้าเมือง ซึ่งเราเตรียมเอกสารมาครบหมดแล้วตัว Visit Japan เราก็แค่โชว์ คิว อาร์ code แล้วก็ ผ่านเข้าไปกัน
นี่เขาเขามีเจ้าหน้าที่มารอแล้วอาจจะให้โอคิวเขาตรงนี้เลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันด้านนอก
บ๊ายบาย
ลูกลิง อาปี เย้ <laughs> พอออกมาจากเครื่องนะคะ เราก็ต้อง declare ตัว fast track นะคะ เพื่อที่ว่าจะเข้าตมมาได้นะคะ นี่พอมีตัวเล็กมาด้วยเราเลยออกมาช้าที่สุดของเครื่องเลย เดี๋ยวเราไปรับกระเป๋ากัน
ตอนผ่าน Visit Japan ตมรับกระเป๋านะคะ ใช้เวลารวมๆกันประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นเอง เอกสารสำคัญเลยที่ต้องใช้นะคะ ก็คือพาสปอร์ตกับตัววัคซีนพาสปอร์ต ตัววัคซีนพาสปอร์ตจะเป็นวัคซีนเล่มเหลือง หรือว่าจะเป็นตัวที่แคปจากหมอพร้อมก็ได้ค่ะ ขั้นตอนการผ่านตมก็ไม่ยากเลยนะคะ ขั้นตอนการผ่านตมนะคะ แพทเองอะเตรียมพวกเอกสารการเดินทางต่างๆ เช่น ตั๋วเครื่องบินนะคะ เอกสารการจองที่พัก ประกันการเดินทาง แต่ทางตมไม่ขอเลขดูสักอย่างค่ะ หยิบพาสปอร์ตไปแสมตึม แล้วก็ผ่านได้เลยค่ะ เข้าประเทศอย่างง่ายดาย ขั้นตอนการเข้าเมืองนะคะ เราเลือกเดินทางโดย นาริตะ Sky Access Line นั่งรถไฟตรงจากนาริตะเพื่อไปยังสถานีอาซากุสะ ไปง่ายมากค่ะ ขึ้นรถคันเดียวไม่ต้องเปลี่ยนสายเลย ถึงอาซากุสะเลย วิธีการหารถไฟไม่ยากเลยนะคะ ให้เดินตามป้ายสีส้ม แล้วใช้ Google Map ดูรอบรถไฟ ตัวนาริตะ Sky Access Line จะมี สอง แบบนะคะ ก็จะเป็น Local กับ Rapid แบบ Local เนี่ยก็คือจะแวะทุกสถานี แบบ Rapid คือจะแวะบางสถานี แต่ทั้งสองขบวนเนี่ยสามารถไปถึงจุดหมายได้เหมือนกันค่ะ ค่าเดินทางประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เยนนะคะ แล้วก็เด็กเนี่ยจะครึ่งราคา รถไฟเป็นแบบหันหน้าเข้าหากัน ขบวนนี้จะไม่ได้มีที่เก็บสัมภาระให้นะคะ ดังนั้นกระเป๋าอ่ะจะอยู่กับเราเองค่ะ
ง่วงยังเราอะฮะง่วงยังง่วงแล้วตาโรยแล้วเนี่ย ป๊าปีหิวมากกำลังส่องหาอาหารอยู่ โอ้ยหิวข้าว
โถสงสารลูก ลูกหิวข้าวนะคะ พอเราถึงสถานีปลายทางที่อาซากุสะ เราเลือกนั่งแท็กซี่เข้าโรงแรมนะคะ เพราะว่ากระเป๋าเราหลายใบ มีเด็กเล็ก และอากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ ดังนั้นขอความสะดวกไว้ก่อนดีกว่า ค่าโดยสารนะคะ อยู่ที่ เจ็ดร้อย เยนค่ะ กับระยะทางประมาณ แปดร้อย เมตร ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ สองร้อย บาทนะ ถึงโรงแรมแล้วนะคะ ที่พักเก้าคืนของเราในทริปนี้ โรงแรมชื่อว่า Richmond Asakusa Hotel ห้องพักถือว่าค่อนข้างกว้างเลยนะคะ เมื่อเทียบกับโรงแรมทั่วไปในโตเกียว ห้องกว้าง สิบแปด ตารางเมตร มีน้ำดื่มให้วันละ สอง ขวด มีทุกสิ่งที่ต้องใช้นะคะ รวมถึงชุดนอนด้วย ที่สำคัญห้องนี้มีแอร์ค่ะ อย่าแปลกใจค่ะ เพราะว่าโรงแรมบางโรงแรมในญี่ปุ่นเนี่ย ไม่มีแอร์นะคะ มีแต่ฮีเตอร์ ส่วนวิวห้องพักของเรานะคะ เห็นวัดเซนโซจิ และก็โตเกียวสกายทรีเลยค่ะ ที่นี่ก็ถือเป็นโรงแรมที่ทำเลค่อนข้างดีเลยนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะอยู่ไกลจากรถไฟฟ้าใต้ดิน เมโทรโทเออิ แต่ก็ยังอยู่ใกล้กับป้ายรถเมล์และก็ซึคุบะเอ็กซ์เพรสค่ะ ที่สำคัญย่านนี้ของกินเยอะมาก ที่ช้อปปิ้งเยอะมาก ทั้งเซเว่นอีเลฟเว่น ลอสัน ดองกี้โฮเตะ ร้านค้าและย่านช้อปปิ้งก็คืออยู่บริเวณรอบนี้หมดเลย
กด
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งก่อนแล้ว เย้เก่งมาก
เก่งมาก
เนี่ยง่วงมากเลยแบบ
Go go
ใช่
มี
อ่าใช่แบบมีคนคนกดอันนั้นเองค่ะ
งา
ใช่นั้นนะกดจ้ะ
มี
เออ yes มามี
แล้วปะปีล่ะ ให้ปีกดอันไหนอันนู้นได้ไหมอันนู้นได้ไหม
ได้ไหม ได้
ดี
ใช่
อืม
ปะปีกด
ไปลงไปกันฮาปี้นำทางไปนะคะ
เย้
ช่วยช่วยช่วยนะช่วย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  จับมือกัน
เย้ที่โรงแรมเราล็อบบี้นะคะ
จับมือกัน อืมโอเคนะครับ อืม เอาไว้ตรงนี้
โอ้อากาศเย็นมาก นี่โรงแรมอยู่ตรงข้ามกับห้างเลย ห้างก็มีโรงแรมเหมือนกันชื่อว่า Richmond เหมือนกันนะคะ แต่เป็น Premier International ส่วนของเราเป็นนี่ เป็น Richmond ธรรมดา นี่ Richmond ธรรมดา นานายิ้มหน่อย นานาหันมายิ้มหน่อยเร็ว เย้ เย้กัน เย้ น่ารักไปไปไปกินข้าวกันไป
มื้อแรกของเราที่ญี่ปุ่นนะคะ กับร้านนี้เลยไซเซริยะ ร้านนี้เป็น Family Restaurant อาหารสไตล์อิตาเลียน ร้านนี้เป็นร้านที่ราคาน่ารักกับกระเป๋ามากๆเลยค่ะ เมนูของเขาเนี่ยเริ่มต้นที่ประมาณ สองร้อย สามร้อย ถึง ห้าร้อย เยนนะคะ คิดเป็นเงินไทยเริ่มต้นราคาเพียง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ วิธีการสั่งก็ไม่ยากนะคะ เขียนรหัส เขียนจำนวนลงไปที่ใบออเดอร์ อาหารที่นี่มีทั้งสลัด ซุป สเต็ก พาสต้า พิซซ่า รวมถึงของหวาน เครื่องดื่มกาแฟ และก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ มาลองดูในเมนูนะคะ เห็นไหมว่าราคาอาหารประมาณ สามร้อย เยน สี่ร้อย เยน ห้าร้อย เยน รสชาติอร่อย ราคาก็ประหยัด แถมที่นี่ยังมีไวน์ด้วยนะคะ ไวน์ราคาแค่แก้วละ หนึ่งร้อย เยนเท่านั้น หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ สามสิบ บาท ก็สามารถดื่มไวน์แดงหรือไวน์ขาวได้แล้วค่ะ
อาหารเริ่มมาแล้วนะ ตัวนี้นะคะเป็นซีซ่าสลัดนะคะ อันนี้ซุปเป็นซุปเนโซเน่นะ ซุปผัก แล้วก็อันนี้เป็น buffalo cheese ใช่ไหมคะ พิซซ่า buffalo cheese อ่า แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่า อะไรนะ
ไม่รู้
ขนมปังสักอย่างอะแม็กสั่งมา แต่แม็กบอกอร่อย แล้วกำลังกินไก่อร่อยอร่อยเลย ขนมปังไหม คุณสู้กับผักไหม
อืมอร่อยมาก
ฮัมบากุมาแล้วนะคะ สั่งเป็นตัวชีสกับซอสมะเขือเทศ มาพร้อมกับไข่ดาวด้วย เย้เย้เย้
ยังเหลืออะไรอีกนะ หมดแล้วปะอ๋อขนมหวาน
เหลือไอติม
อืม
มื้อนี้เช็คบิลมานะคะ ประมาณ สามพัน เยน หรือว่าตีเป็นเงินไทยได้ประมาณ แปดร้อย บาท สั่งมาครบหมดเลยทั้งซุปสลัดพิซซ่า สเต็ก รวมไปถึงขนมหวานด้วยค่ะ
อืม ซื้อพีชมาลองสองแบบ ปะปี๊กินซุป
ลูกสาว
นานะกินอะไร กินมาม่าเหรอนานะ มันกินมาม่าเหรอ
ซุป
ไหน นี่ request นะว่าจะกินเอง
เลือกเองหยิบเอง
บอกปะปีว่า จ่าย
ไปมือ
คนน่ารัก
เย็น
EP หนึ่งของนานะพาเที่ยวญี่ปุ่นของเราก็ประมาณนี้นะคะ
ช้อปปิ้ง
ส่วนในทริปนี้เราจะพาไปเที่ยวไหนกันบ้าง
กินข้าวเสร็จ ซื้อขนมเสร็จแล้วก็เดินกลับโรงแรมกันนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็เจอกันนะคะว่า
โรงแรมอยู่ไม่ไกล
อี พี ต่อไปเนี่ย เราจะพาไปเที่ยวไหนกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อารมณ์ดีนะ นี่กินขนมดูดูดู เดี๋ยวขึ้นไปจะอาบอาบน้ำแล้วก็นอนละ